ทำอะไร
<laughs> เราจะสาธิตวิธีการ <laughs> อะไรนะ
ปอกอะ
ไม่ใช่อะโวคาโด <laughs> พูดผิด
บัวหิมะ
บัวหิมะบัวหิมะเออ นี่มาดูมาดู <laughs> กิโลละ50 บาท
ช่วงนี้
กิโลใช่ๆช่วงนี้
แต่ปีใหม่น่าจะ35ละ3 โล 100
ปีใหม่น่าจะถูก เราเคยขึ้นไปตรงภูทับเบิกเท่าไหร่นะ อันนั้นคือแบบคัดเกรดลงมาหน่อยหนึ่งอะถูกมากเลยนะยกถุงถุงละ100ได้สักเท่าไหร่3
ถุงละ 100
โลได้ไหม
3 โล
3-4 โลแล้วมั้ง 3-4 โลด้วยนะ
เออ ได้เยอะ
เออเพราะอันนั้นมันลูกเล็กไง เหลืองอลามจ้าเหลืองอลาม
อืม
นี่ <laughs> อะโวคาโดเอ้ยไม่ใช่ บัวหิมะ
อืม
สับสนไปละนี่บัวหิมะนะคะสีเหลืองสวยสวยฉ่ำน้ำ ยายชอบ แต่ส่งไปรอบนั้นไม่รู้กินทันหรือเปล่าส่งไปเยอะไปหน่อย ซื้อยกลังไงตอนนั้นนะ ปอกเปลือกค่ะปอกเปลือกออก
กินเยอะก็ได้มันไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรแต่ว่า ระบายนิดหน่อย
โอ้
<laughs> เพราะว่า
อะไรนะ
ระบายดี <laughs> ไม่ใช่ท้องเสียนะแค่ตดเฉยๆ <laughs> ผายลม
อืม
<laughs> พูดเพราะผายลมเปลือกมันก็หนาอยู่นะ อ๋อป๋องเอามีดนี่นะมันไม่ใช่แบบว่ามีดปอกเปลือกไงแล้ว
อืมหนูไม่เคยเอาปอกเปลือกเลย
อ๋อเหรออันนี้มันสะดวกกว่าใช่พี่จะใช้แต่มีดปอกเปลือกแต่ถ้า
อืม อืม เออหนูว่ามันบางไปอันนั้นอ่ะ
เออมันบาง
เออมันทำให้แบบ
ทำไมล่ะมัน
ไม่ถึงสีขาวไง
อ๋อแต่มันก็โอเคนะแต่มันก็นั่นนี่สวย
อืม
สวยเจ้าสวยสวย
มันเหมือนแบบมันปอกเปลือกออกไม่หมดอย่างนั้น
เหรอพี่โอเคเพราะละเสียดายไง <laughs> ฉ่ำฉ่ำ
สีแดง
เห็นไหมคะบอกว่าอะไรนะ ยิ่งเหี่ยวยิ่งอะไรนะยิ่งหวานอ่ะ
อืมใช่
พี่ ก็เลยคิดยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานแปลว่ามันเก็บไว้นานใช่ไหมเก็บนานมากินกันเลยนะเอาอันเล็กอันนี้
ใช่ไหมอ่ะ
นิ้วพี่ก็ไม่หายสักทีนะเนี่ยพี่ก็รออยู่
อ๋อมันยาว
<laughs> โดนประตูรถหนีบ <laughs> เป็นเอกลักษณ์สักพักหนึ่ง
ไปหาหมอบ้านหนูเดียว
<laughs> โดนตัด หวานหวาน
อร่อย
บรรยากาศ <laughs> ยังโชว์ที่พักอยู่
อร่อยอ่ะ
<laughs> อร่อยอร่อย ฉ่ำนะมันหวานด้วย
อืม
จริงๆถ้าเพิ่งขุดมาใหม่มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ
อืม
ไอ้ที่เขาเพิ่งขุดมา บัวหิมะ เปลือกมัน <laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าบัวหิมะจะหน้าตาแบบนี้ <laughs> คิดว่าเป็นขาวๆ กรุบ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  อร่อยกินต่อไป อือฮึ